แอร์โฮสเตสรับทิปบนเครื่องบินได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ เพราะว่าคือภาพลักษณ์ของแอร์เนี่ยเราจะต้องดูเหมือนกับเราเนี่ยเป็นเป็นผู้ให้บริการเนาะใช่งานบริการก็ต้องมีการทิปใช่ป่ะครูฝ้ายเคยเจอครั้งหนึ่งคือแบบผู้โดยสารเป็นชาวอเมริกัน ซึ่งคนอเมริกันเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะแบบทิปหนักมากอยู่แล้ว แล้วแบบเป็นกฎของเขาเลยอะว่าเขาจะต้องทิปกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยวันนั้นผู้โดยสารก็สั่งเครื่องดื่มครูฝ้ายเยอะมากเนาะเป็นแบบเหมือน all you can drink นะบนเครื่องบินฟรี Japan Airlines ปรากฏว่าเขาก็ประทับใจแล้วเขาก็แบบยื่นทิปให้ รู้ป่ะ ให้ ยี่สิบ เหรียญเลยนะ ซึ่ง ยี่สิบ เหรียญก็เป็นเงินประมาณ หกร้อย กว่าบาท คือณตอนนั้นแบบเอ้ย ยี่สิบ เหรียญ แต่คือใดๆอ่ะรับไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีแอร์คนอื่นเห็นน่ะเขาสามารถเอาไป report บริษัทได้เราอาจจะโดนได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยแอร์รับทิปไม่ได้ รับเพียงแค่ว่าขอบคุณมากค่ะ แค่นั้นพอ แต่ว่าบอกเขาว่าเราไม่สามารถรับเงินได้นะ นี่คือการบริการที่เราบริการจากใจให้กับทุกคน แล้วก็แบบในใจก็อาจจะกระซิกกระซิกนิดนึงประมาณแบบนะ เสียดาย แต่ตามกฎนะคะ ไม่ได้ค่ะ